นี่ค่ะ รางวัลการันตีจาก TikTok นะคะสำหรับปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์เนาะที่สามารถ top PCU คนดูได้ถึง1,200,000 คน คือจะบอกว่าในระหว่างที่คนไทยกำลังดราม่าหาข้อผิดพลาดของเจนนี่อ่ะต่างชาติอ่ะคนจีน คนฝรั่งเลยอะไรเงี้ยเขากำลังแบบเหมือนเป็นไวรัลเลยนะว่าเขากำลังชื่นชมหนูอยู่ว่าแบบ หนูทำได้แบบที่หนึ่งในเอเชีย หรือว่าแบบยังไม่เคยเกิดปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยทุกคนกำลังเอาสิ่งที่หนูทำมามันไปเป็นโมเดล ซึ่งหนูภูมิใจมากๆ วันที่ 22 หนูขอพักแล้วก็ปิดตลาด 1 วัน เพราะว่า วันนี้เป็นวันเกิดลูกสาวทั้ง 2 คนนะคะ น้องจาย่า 3 เดือน แล้วก็น้องยูจิน 2 ขวบ 6 เดือน หนูจะเปิดตลาดอีกทีวันที่ 23 คือวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ รางวัลการันตีจาก TikTok นะคะสำหรับปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์เนาะที่สามารถ top PCU คนดูได้ถึง1,200,000 คน คือจะบอกว่าในระหว่างที่คนไทยกำลังดราม่าหาข้อผิดพลาดของเจนนี่อ่ะ ต่างชาติอ่ะคนจีน คนฝรั่งเลยอะไรเงี้ยเขากำลังแบบเหมือนเป็นไวรัลเลยนะว่าเขากำลังชื่นชมหนูอยู่ว่าแบบ หนูทำได้แบบที่หนึ่งในเอเชีย หรือว่าแบบยังไม่เคยเกิดปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยทุกคนกำลังเอาสิ่งที่หนูทำมามันไปเป็นโมเดล ซึ่งหนูภูมิใจมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นหนูอยากให้คนไทยกันเองอ่ะสนับสนุนหนูกันเยอะๆนะคะ ถ้าใครอยากให้ปรับตรงไหนหนูก็ยินดีแล้วก็แก้ไขไปกับทุกคนแต่ก็ อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหนูก็จะไปต่อ เพราะนี่คือความสุขที่เกิดขึ้นนี่คือโมเดลใหม่ที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจที่วันนี้ทำให้รู้สึกว่าเศรษฐกิจไทยมันขับเคลื่อน แล้วก็วงการออนไลน์มันกลับมาคึกคักรวมถึง ต่างชาติพูดถึงเราพูดถึงเด็กไทย พูดถึงคนไทย เมื่อกี้ที่หนูไลฟ์สดเนี่ยมีลูกค้าหนูที่เป็นคนจีนเนี่ยเขามาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ที่จีนคือพูดถึงหนูกันเยอะมาก แล้วเขาบอกว่าที่จีนยังไม่มีใครทำได้ด้วย หนูดีใจมากๆ และหนูภูมิใจมากๆ หนูจะไปต่อ หนูจะแก้ไขทุกอย่าง ตอนนี้หนูมีกำลังใจแล้ว หนูขอบคุณทุกคน และหนูจะขอปล่อยผ่านทุกดราม่านะคะ ยกเว้นเรื่องที่หนูต้องปรับแค่นั้น รักทุกคนนะคะ รักรางวัลนี้ด้วยค่ะ ภูมิใจที่สุด ดีใจที่เกิดเป็นคนไทย ดีใจที่ทำให้ปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะคะ เจอกันอีกทีวันที่ 23 นะคะ Good night ค่ะ